นี่ก็เจอดินสมองครับ เปลี่ยนแผนใหม่ ช่างเขียวมึนตึ๊บเลย อ๋อเดี๋ยว นี่ครับ นี่ก็ฝนก็เริ่มรินแล้วครับอ่ะกลับสวัสดีครับผมกลับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ อ่ะยังอยู่กับผมเอกดำซิ่งเช่นเคยครับอยู่กับน้องน้ำเขียวนะ ที่มาขุดสระทำชั่วโมงครับ อ่ะช่างเขียวคิดอะไรไม่ออกแล้วเขาเปลี่ยนแผนใหม่นะ ตอนนี้ก็กำลังแก้ไขปัญหาครับ อ่ะเอาหลักออกเลยเกะกะ อ่ะปักไว้ก่อน มาดูกันว่าช่างเขียวก็จะแก้ไขเอ้ยแก้ไขปัญหายังไงครับ ดินก็เป็นดินสมองด้วยนะครับ ขุดลงไปเจอดินสมองเลย ตอนนี้ก็จะพังนะสระ มีพังแน่นอนครับ ช่วงเวลาฝนตกแรงๆนะ เอ๊ะใจเย็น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  นี่ครับ นี่เป็นแนวไปถึงประมาณประมาณนั่นแหละ สระนี่ก็ไม่ใหญ่นะครับ ลูกเล็ก นี่ก็มาทำชั่วโมงครับ นี่ครับเจอดินสมองขุดลงไปประมาณหนึ่งเมตรเจอดินสมองเลย ฝนก็เริ่มโปรยๆแล้วครับ น้ำเริ่มออกแล้วนะพี่น้องนะ เริ่มมีน้ำแล้ว น้ำเริ่มผุดออกแล้ว
ในร้านที่บ้านเลยครับ ไปเลยร้านที่บ้าน
จะเอาไงต่อ
เย็นครับอากาศเย็นเย็นเย็น
วันนี้สบายเอ้ยสบายเลยครับอากาศเย็นนะรถไม่ค่อยร้อน
คิดว่า
วันนี้ก็มาดู สถานการณ์มาขุดทำชั่วโมงครับ ขุดโดยช่างเขียวนะ เป็นดินทรายนะครับแถวนี้ นี่ครับก็ขุดเวี่ยงทำคันไปด้วยนะ ก็ไม่ได้เวี่ยงไกลนะครับ
น้อยนะ
ถ้าฝนมาตกครึ่งวันก็เสร็จแล้วมั้งเนี่ย เนาะ ลูกสระไม่ใหญ่ลูกสระเล็กนิดเดียวเอง
เดียวเอง อยู่ประมาณ ห้าหกเมตรห้าเมตร
ประมาณห้าเมตร
ห้าหกเมตรเอง
นี่ครับ
ความกว้างความปาดกว้าง
น้ำผุด น้ำผุดออกแล้วครับ
เดียว
ดินสมองนะ
น่าจะเป็นมุมนั่นน่ะ น่าจะอยู่ประมาณห้าเมตรนะครับ
ประมาณนั้นจากนี่ประมาณห้าเมตร
มุมแล้ว
อ่ะแนวก็อยู่ประมาณนั้นนะครับมุม สากว้างน่าจะประมาณห้าเมตรคูณห้าเมตรนะครับ ก็หลักอยู่ตรงนั้นนะครับเจ้าของที่เขาอยากให้ขยายออกมาข้างนอกนะ แต่ทำยังไงได้ครับหลักเขาปักไว้ให้ตรงนั้นนะครับ
ย้ายมาทางนี้นะครับ ก็จะทางไม้
ถ้าจริงๆก็แป๊บเดียวครับเสร็จไม่น่าจะถึงครึ่งวันนะดินขุดง่ายอย่างนี้ครับ นู่นอยู่ เนี่ย โอ้โห ไม่รู้ว่าโอ้นะครับเจอเนี่ย ตรงนั้นก็เจอดินสมองแล้วครับ มีแข่งแต่หน้านะนี่เนี่ยรถแมคโครกลัวอย่างนี้แล้วครับ ถ้าจมมานี่แย่เลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับรถ ของทีมงานป่าตุงนี่รถคันเล็กครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะพี่น้องนะ แต่ง นี่เขาเจ้าของที่ก็ขุดสระเอาไว้น้ำนะครับขุดสระลูกไม่ใหญ่นะ อ่าลูกเล็กนิดเดียว ก็เลยต้องเสียสละป่าอ้อยครับ เนี่ยก็ สระก็อยู่ประมาณนี้แหละครับประมาณห้าเมตร ก็งานนี้ก็ทำชั่วโมงครับ ฝนก็ไม่น่าจะตกนะครับถ้าตกมานี่แย่เลยนะเนี่ยช่างเขียว ขุดง่ายอยู่ครับแต่สำคัญว่า ช่างเขียวเขากลัวสระมันพังนะครับเพราะมันเป็นดินสมอง เป็นดินทรายด้วยครับยังไงก็พังครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าฝนตกแรงๆไม่มีเหลือ น้ำมันเซาะนะครับ ยิ่งเป็นดินสมองด้วยยิ่งแล้วเลย นี่ครับเนี่ยจากนี่ไปก็เป็นดินสมองแล้วครับ น้ำออกแล้วน้ำเริ่มออกแล้ว เนี่ยน้ำออกแล้ว ฝีมืออยู่แล้วช่างเขียวครับใจเย็น <laughs> เนิบๆไปทั้งวันครับเรื่อยๆไม่รีบร้อน นี่ครับ จะแบบไหนบอกได้ครับช่างเขียวจัดให้ จ้วงเข้าไป แป๊บเดียวไม่นาน ประมาณไม่ถึงครึ่งวัน <laughs> ไม่รู้นะครับเดา ต้อง work to เดาอย่างเดียวครับ นี่ครับดินสมอง เป็นกะทิเลย นี่ครับน้ำออกแล้วเนี่ย น้ำแตก มีน้ำแล้ว สระลูกนี้ดีนะครับขุดไปมีน้ำไปในตัว <laughs> ขุดเล่นนะครับ เนื่องจากเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากเมื่อคืน โอ้ วันนี้หัวหน้าโจโร่ไม่ได้ไปทำงาน
แรงว่าจะวิ่งวันนี้แหละ
ฝนตก
ฝนตกอีก คืนอยู่สุรินทร์ก็ตก
โอ้อยู่บ้านกวดเฮ้ยอยู่บ้านสายโทรสองกายโอ้โหตกทั้งตกทั้งลมทั้งฟ้า
โอ้โหใหญ่รถเข้าบ้าน
อยู่สายสิบสอง
อยู่ในสระ
ไม่ได้อยู่ในสระ
ต้องทำ
อันนี้ก็ ใกล้แล้วครับ ระวังนะ น้ำออกแล้วครับ เริ่มมีน้ำแล้ว นี่ จะแบบไหนบอกช่างเขียวได้ จะจัดให้นะ ขุดประมาณเท่าไหร่สามเมตร หรือว่าสุดบูมเลยเนี่ย
แต่มันเหมือนก็จะเจอดินดานนะข้างล่าง
อืมเริ่มเจอดินดานแล้วนะใช่
ไม่ว่าจะเจอดินแข็งนะ
น้ำเริ่มน้ำเริ่มซ้อออกแล้วนะ โอ้
ไม่ก็จะแข็งเลยนะ
อืม
ดูมาก ว่าไม่เหลือหรอกค่ะทำยังไงก็
ยังไงก็พังไม่เหลือก็ฝนมาแรงแป๊บเดียวแหละ ขนาดดินแข็งยังพังเนาะ ครับเจอโคลนแล้วตอนนี้ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube X Dumpsing ให้ด้วยนะครับ เจอดินแข็งแล้วแข็งแล้ว อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ